วันนี้ครูมีเรื่องจะมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะจ๊ะ วันนี้เราจะมีนักเรียนใหม่เข้ามาเป็นเพื่อนร่วมห้องในห้องเรียนของพวกเราเชิญค่ะ
안녕하세요. 저는 한국에서 오는 저리입니다. 만나서 반갑습니다.
<laughs> โอเค เดี๋ยวจอลลี่ไปนั่งโต๊ะตรงนั้นเลยนะจ๊ะ เชิญจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะกลับมาภายใน สิบห้า นาทีนะจ๊ะ
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ มายืนค้ำหัวลูกพี่กูแบบนี้ได้ไง
ลูกพี่ มันทำแบบนี้มันหยามกันชัดๆเอามันเลยปะล่ะ
ก็เข้าไปดิ ทำอะไรของมึงเนี่ย
เอ้า มันพูดไทยได้นี่หว่า แถมชัดซะด้วย